เหม็นมือนั้นผมถูกจังๆครับผม ถูกหลายครั้งครับผมมันคนกามมันใหญ่กามมันใหญ่เด้พ่อพี่น้อง อืมอืมกามมันใหญ่ อืม คนคางมันยาวกามมันใหญ่ นะครับตรงข้างในแบคทีเรียมันเยอะ บักแสงทางอ่ะ <coughs> แล้ววันนั้นไปฉีดยาบำรุงกลับมาและช่างใหม่อีกวันชกอีกวันใช่ไหมล่ะครับไทยไฟผมถามว่าไม่เกินเยอะบ่ล่ะโอ้ยอายบ่ไหวแล้วโอ้เชี่ยเอ้ย ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยมึงตดเปล่าวะมึงตดใส่จมูกใส่ดังกูว่าบางนี่วะซูซีกับไอ้พงนะครับผม พักนี้ นะครับผมนะครับปลาร้าสักห้าสิบบาทนะครับนะผมรอก็แล้วครับผมนะ ห้าสิบบาทแปดสิบบาทจ้า อ้วนขึ้นบ่ครับผมอ้วนขึ้นนะครับอ้วนขึ้นหลังจากที่ ป่วยไปรักษาตัวที่โควิดสองเดือนมาแล้วอ้วนขึ้นมากเลยนะครับผม ปากเหม็นบักเสียงท่านกามมันไง เขียวเขียวกามมันแบคทีเรียมันเจ็บโอ้ผมผมคอแข็งใหญ่ผมพูดเลยนะ แล้วมาเจอจะใจอีกคนนึงครับไอ้พงพงศิริ เหม็นค่าเคลื่อนบักค่าในมือนั้นนะปลาร้าสับข้าวพุกจังหวัดพนาครับผมห้าสิบบาทแปดสิบบาทนะครับผมเออ วันนั้นไปดูไอ้จิตเพชรต่อยผมยังจำได้เลยช่องเจ็ดสีแม่งระยะประชิดเลยครับไอ้พงศิริป๊อดวะไอ้เชี่ยพงผมคนเยอะเลยแล้วช่องเจ็ดสีขนาดกินขี้เตากินตัวกินแล้วมันเหม็นเลย มันคนมันอบอ้าวกันในช่องมันช่องเล็กๆแล้วคนมันเยอะในช่องเจ็ดสีนะครับ และพี่หลองพี่หลองเล่นนี่เล่นไอ้จิตไปเล่นไอ้จิตไอ้เชี่ยมึงตบไอ้สัตว์นี่ปากแม่งเหม็นไว้พงพูดอย่างนี้เลยเหี้ยแบบ ปลาร้าสามหาสิบบาทแปดสิบบาทครับจัดส่งทั่วประเทศขอบคุณพี่โอด้วยนะครับผมจริงๆครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับนะสนใจก็ทักแชทมาเลยนะครับ ปลาร้าซับห้าสิบบาทแปดสิบบาทนะครับเด้อ ขี่เขียวมันติดแมนครับมัน เขียวมันเหลืองอ่ะ เสียงท่านอ่ะ เอาละเอาละเอาละ <laughs> โอ้ยร้องปลาร้าหนึ่งกระปุกครับทักแชทเลยครับพี่หนึ่งกระปุกก็จัดส่งนะครับอืม ค่าจัดส่งเท่าไหร่ครับถ้าเอาหนึ่งสองสามกระปุกเนี่ยห้าสิบบาทพอนะนะครูนะเอาห้าสิบบาทพอนะครับค่าจัดส่งห้าสิบบาทแต่ถ้าพี่เอาเยอะขึ้นไป ยี่สิบกระปุกเหมือนพี่คนนั้นเอาไปสามสิบกระปุกใหญ่ก็แปดสิบห้าบาทนะครับบ่เป็นทั้งแปดสิบห้าบาทน้ำหนักเท่าได้กระซัง แซ่บแซ่บบ่ค่าแซ่บบ่จ้าแซ่บบ่ค่าท่านแซ่บครับบ่แซ่บผมขึ้นไหนเลยผมผมบอกเดียวท่านไม่แซ่บผมเบิร์นโอนเงินขึ้นไหนเลยมุโจ นะครับ โควิดหายเดียวผมไปซื้อ ถึงห้องเลยครับไอ้หลวงครับให้โควิดหายก่อนนะครับโควิดซาซาก่อน ในค่ายมวย ใคร ใครใครฉีดอ๋อใครฉีดก็อุ้ยใครฉีดมาสั่งว่า หลายคนอยู่เนี่ย สองกระปุกเท่าไหร่ครับมีกระปุกละห้าสิบบาทแปดสิบบาทครับผม ว่าตลกเนาะค่ะขอบคุณครับผมโอ้ยมีผู้สาวของ มาได้ไงวะนี่เฮ้ย ส่วนว่าเพจผมหรือว่าเฟซบุ๊กผมจะมีมีแต่ผู้ชายเลยครับผมนะผู้หญิงผู้ชายก็ไม่เป็นไรนะครับผม นะครับใครฉีดบ้างในค่ายก็เยอะนะเฉพาะทันเนอร์ก็พี่เทนพี่เทน พี่เทนก็พาไอ้สี่เหลี่ยมคนไปฉีดหกเข็ม <coughs> หกเข็มแล้วพี่ไอ้สี่เหลี่ยมคนก็เลิกกับเมียเลย <laughs> ล่าสุดก็ไอ้บอยอีกทีนี้ฉมวกทอง ฉมวกทองน่าจะเก้าเข็มหรือเปล่าไม่รู้นะ พงศิริก็จะไปฉีดแต่ออกมาก่อนกลัวเข็มก็เลยไม่ได้ฉีดมั้ง ก็หลายคนนะพวกฉีด <laughs> เอาละเอาละโอ้ยจะถามเรื่องฉีดว่าฉีดอะไรแต่ทันเนอร์เนี่ยพี่เทนนะครับพี่เทนนี่ฉีด กลัวมากน่ากลัวเป็นแต่ย่าน